ร้านสหัสนะตัวอย่างบางตอนการบันทึกภาพวิดีโอสอนซ่อมนาฬิการะบบ Quartz รุ่น VX 32 รุ่นนี้มีใช้อยู่ในท้องตลาดของนาฬิกาเป็นจำนวนมาก นี่คือเป็นเครื่องมือ ที่ทำการเรียนซ่อมนาฬิกาชุดนี้นะครับ จะมีตัวมิเตอร์ที่ถอดเข็มแปรง ปากคีบ ไขควงครับ ประเภทนาฬิกา Quartz ใช้แบตเตอรี่หรือเราเรียกกันจนติดปากคือถ่านนาฬิกา นี้เป็นที่เก็บกระแสไฟเพื่อปล่อยกระแสไฟออกมาเป็นพลังงานขับเคลื่อนเครื่องของระบบ นาฬิกาให้เดินตรงต่อเวลา ถ่าน 1 ก้อนสามารถเก็บกระแสไฟได้ 1.5 โวลต์ อยู่ได้ประมาณ 12 เดือนหรือ 1 ปี มากกว่านั้นก็เล็กน้อย บันทึกภาพวิดีโอเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2554 เจ้าของลิขสิทธิ์ร้านสหัสนะผู้บรรยายคุณจำรัส หัสนะ ความรู้ที่ผมนำมาถ่ายทอดลงในวิดีโอสอนซ่อมนาฬิกา ผมได้คลุกคลีมากับ เปิดร้านรับซ่อมนาฬิกาและทำลูกกุญแจมาตั้งแต่พ.ศ. 2528 ถึงพ.ศ. 2554 ก็ 26 ถึง 27 ปีแล้วนะครับ ความรู้ที่ผมได้รับมานั้นก็ไม่อยากจะให้สูญหายไปกับตัวผม ผมก็เลยอยากจะ ถ่ายทอดสอนให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะเป็นช่างซ่อมนาฬิกา เพื่อนำเอาความรู้นี้ไปประกอบเป็นอาชีพหรือธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหรือของเขา ได้ต่อไป วิดีโอสอนซ่อมนาฬิกาพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือการสอนจัดไว้เป็นชุดทั้งหมด 7 รายการมีดังนี้ 1. เครื่องนาฬิกา Quartz รุ่น VX32 คือรุ่นนี้นะครับ 1. เครื่อง 2. ปากคีบ 1 อัน 3. ไขควง 2 อัน 4. แท่นรองซ่อม 1 อัน 5. กล้องขยาย 1 อัน 6. ที่ถอดเข็มนาฬิกา 1 อัน 7. วิดีโอบันทึกภาพสอนซ่อมนาฬิกาเครื่อง VX32 ตั้งแต่เริ่มต้น หรือเครื่องออกมาให้หมด และนำเอาอะไหล่ไปล้างทำความสะอาด หยอดน้ำมันและประกอบเครื่องนาฬิกากลับคืนให้เหมือนเดิม รวมอุปกรณ์เครื่องมือ สอนซ่อมนาฬิกาชุดนี้ราคา 3,614 บาท หากคุณต้องการนำเอาวิดีโอสอนเรียนซ่อมนาฬิกาชุดนี้ไปเรียนอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงาน คุณติดต่อที่เบอร์ 0812825658 หากคุณโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบัวใหญ่หมายเลขบัญชี 302-0-34532-4 เจ้าของบัญชีนายจำรัส หัสนะ ออมทรัพย์ รหัสสาขา 302 หรือหากต้องการจะโอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงเทพตามที่อยู่ของ ที่อยู่ในเว็บนะครับ เมื่อคุณโอนเงินเสร็จแล้วโปรดแจ้งมาที่เบอร์ 0812825658 พร้อมแจ้งที่อยู่ของคุณมาทางอีเมลของร้านส.หัสนะทางร้านจะจัดส่งของให้อย่างรวดเร็ว ต่อไปเป็นตัวอย่างบางตอนเท่านั้นนะครับ การประกอบเครื่องกลับคืนนะครับ เมื่อเรารื้อเครื่องออกมาทั้งหมดแล้วเราจะประกอบ ให้หมดทุกตัวก่อนครับ ประกอบพวกอะไรเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป นี่คือตัวอย่างการรื้อเครื่องออกมาซ่อมนะครับ และประกอบเครื่องกลับคืนให้เหมือนเดิม เป็นตัวอย่างบางตอน แต่ถ้าแผ่นจริงจะสอนละเอียดมากกว่านี้ตั้งแต่การรื้อเครื่องออกมาแต่ละชิ้น และประกอบเข้าไปแต่ละชิ้นจะอธิบายในแผ่นที่สอนจริงทั้งนั้นนะครับ ตัวอย่างการประกอบด้านหน้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่กิ๊บตัวสุดท้าย หากคุณต้องการอยากจะเป็นช่างซ่อมนาฬิกาก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0812825658 คุณจำรัส อาสนะ